วันนี้เป็นวันแรกในการเปิดรับสมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแล้วก็สมาชิกอบจ.ทั่วประเทศจะขออนุญาตยกตัวอย่างนะครับบางจังหวัดท่านผู้ชมดู
ใช่
ที่จังหวัดขอนแก่นปรากฏว่าโอ้ยผู้สมัครมาเยอะครับนี่มาตั้งแต่เช้าครับ ปรากฏว่าคุณพงศักดิ์ตั้งวณิชพงศ์ครับอดีตนายกอบจ.ขอนแก่นหลายสมัยมาเป็นคนแรกแต่ก่อนหน้านี้ 8:30 นนะครับก็มีคนอื่นมาด้วยเช่นนะครับนี่นะคุณอัสดางแสวงการคุณณัฐธิชาสารบันคุณกรชดาพิมพ์ภูมิเขตคุณภัทรพัฒน์หงพัฒนาพิเชษแล้วก็คุณชัยนันท์วุลเลจูเนียร์ครับนี่มาตั้ง6คนปรากฏว่าขณะที่มีการจับสลากกันอยู่นั้นมีความชุลมุนเกิดขึ้นนิดหน่อยครับคนนี้ชื่อว่าหมอลำแบงค์ครับชื่อจริงว่านายปฏิวัติสาหร่ายแย้มเนี่ยเพิ่งถอยตัวออกมาจากเรือนจำพิเศษนะครับกรุงเทพเมื่อวันที่30ตุลาคมที่ผ่านมาที่ไปเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องของการบ้านการเมืองมาคราวนี้ก็บอกว่ามีคนมาลัดคิวไว้งั้นนะผมมาสนับสนุนผู้สมัครบางคนแต่ปรากฏว่ามีบางคนมาลัดคิวผมก็เลยต้องตะโกนเอะอะโวยวายนิดนึงก็ทำให้คนอื่นนะครับก็ล่าถอยไป ที่จังหวัดขอนแก่นก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับนี่ตามมาใกล้ๆอีกนิดนึงครับที่จังหวัดสมุทรปราการปรากฏว่านันทิดาแก้วบัวสายคนนี้แหละครับนี่นะอยู่เบื้องหลังมาตลอดวันนี้มาสมัครในตำแหน่งนายกอบจ.มาเป็นคนแรกได้หมายเลขหนึ่งพร้อมกับกองเชียร์มาเยอะปกติแล้วร้องเพลงให้คนอื่นฟังแต่วันนี้มาฟังคนอื่นนะครับนี่นะนันทิดาสู้สู้ อ้าวร้องเพลงไปนะครับบอกว่าเหนื่อยมาแล้วต่อไปนี้นะครับถ้าสมมติว่าได้เป็นนายกนี่นะก็จะมีการแบ่งสรรเวลาในการทำกิจกรรมทางด้านการบ้านการเมืองแล้วก็ร้องเพลงด้วยเพราะว่าเมื่อก่อนนะครับก็สนับสนุนคุณ สามีนะครับอดีตสามีเนี่ยมาตลอดเช่นเดียวกับคุณชนสวัสดิ์นี่นะก็เลยรู้การเมืองดีที่จังหวัดบุรีรัมย์ก็มีความคึกคักเช่นเดียวกันครับ
อืม ค่ะ
คุณประเสริฐเลิศยโสอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็เป็นสวนะครับเป็นอดีตสวเหมือนกันนี่มาในตำแหน่งสังกัดพรรคสังคมนิยมแห่งประเทศไทยครับมาสมัครพร้อมกับหิ้วลากกระเป๋านี่มาด้วยครับเนื่องจากว่าต้องจ่ายเงิน 30,000 บาทซึ่งวันนี้คุณประเสริฐบอกว่าผมหยอดเหรียญมาด้วยเป็นเหรียญบาทเหรียญ2 บาทเหรียญ 5บาท 10 บาท
โอ้โฮเอาแค่กระปุกมาเลยเหรอ
แค่กระปุกมาจากผมหย้อดเองเพื่อเอาไว้ใช้จ่ายในอนาคตรวมทั้งคนอื่นสนับสนุนด้วย
โอ อะฮะ อะฮะ อา
ผมก็เลยเอาแลกแบงค์แตกนะครับภาษาชาวบ้านกันแล้วกันผมเอาแตกตังย่อยเป็นธนบัตรทุนนะ 28,000 มาด้วยแล้วก็หอบกระปุกนะครับนี่มาด้วยอย่างนี้ 20,000 เหรียญมาให้ทางเจ้าหน้าที่นั้นนับไปเอา บรรยากาศก็ไม่มีอะไรมากนะครับแต่หลายคนว่าเอ๊ะแล้วนายกคนเดิมล่ะเป็นยังไงบ้างสำหรับคนดังคุณกรุณาชิดชอบวันนี้ยังไม่มาครับคาดว่า วันสุดท้ายครับก็คือว่าจะเปิดรับโมดครับถึงวันที่6ก็คงจะมาสมัครเช่นเดียวกันนี่นะอ้าวดูภาพรวมทั้งประเทศแล้ววันนี้ก็ยังไม่มีอะไรผิดปกติครับ
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็คึกคักกันพอสมควรเลยทีเดียวนะคะก็มีสีสันตรงนี้แหละค่ะแม่
ครับ ครับ
แงะกระปุกเอาเหรียญมาเลย
ครับ อัน นี้ครับบอกเลยนะถ้าไม่เป็นอย่างนี้ก็ไม่เป็นข่าวเท่าไหร่
โอ
ต้องทำอ้ย่างนี้
พวกนี้เก่งนะเก่งด้วยนะ
ต้องทำอย่างนี้ นี่กลยุทธ์ในการหาเสียง
PR เก่งมากเลยนะโอ้โหสุดยอดมากเลยนะคะ
โอ้ใช่เอาบอกเลย ครับ
คุยขโมงบ่าย 3 โมง คุยขโมงบ่าย 3 โมง